สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ฉันก็ไม่ใช่คนเด่นดังอะไร ก็อยากจะมีคลิปดีๆ คุณได้กดไลค์ก็ทำไป ทำไปทุกวันไม่เบื่อเลย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ลุงป้าน้าอา พี่น้องพ้องเพื่อนทั้งหลาย ก็มาพบกับคำนางในช่องคำนาง Story นะคะ วันนี้คำนางก็จะมาทำหน่อไม้ดองค่ะ ช่วยคุณแม่ทำหน่อไม้ดองนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าการทำหน่อไม้ดองสูตรของคุณแม่เป็นอย่างไรบ้าง สูตรของคุณแม่เก็บไว้ทานได้นานนะคะ สีสวยแล้วก็ไม่แข็งนะคะ
แช่ไว้แล้วเราก็มา
อร่อยมากด้วยนะคะ
แช่สองคืนเราก็มาล้าง
ขั้นตอนแรกก็สับหน่อไม้นะคะที่นำมาจากกอสดๆเลยนะ
แล้วมาคั่นใหม่ใส่ เกลือใหม่ใส่ข้าวใหม่กับขาวจูนพูน
ห้ามค้างคืนเด็ดขาดเพราะว่าถ้าค้างคืนหน่อไม้จะแข็งค่ะทุกคน
ใส่ขวด
เราก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำมาสับนะคะสับแล้วก็ฝานฝานฝาน
คือเขาต้มหน่อไม้นี่ล่ะหน่อไม้เขาก็ต้มเขาก็จืดจืดเขาก็ใส่น้ำมันก็หืนต้มเขาก็แซ่บ
ลักษณะการสับการฝานก็เหมือนการสับมะละกอนะคะทุกคน
แกงมันก็แซ่บ
สับไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้คุณพ่อไปเอามาได้เยอะนะคะ สับได้ประมาณหนึ่งกะละมังนะคะ เราก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณสองคืนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้น้ำที่มันขมๆนะคะ ออก เพื่อให้น้ำที่มันขมๆออก หรือเรียกว่าน้ำ น้ำมันหึนนะคะ จากนั้นสองวันผ่านไป เราก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่ง
อันนี้ใส่เครื่องหยัง
ยังค่ะ ล้างอยู่ แช่น้ำผึ้งออกแล้วก็ น้ำหึ่นๆนั่นแช่น้ำผึ้งออกแล้วก็มาล้าง น้ำที่สอง
น้ำจากน้ำ
น้ำหนึ่งน้ำพื้นน้ำที่สองน้ำธรรมดา
น้ำใส่ตากผ้าใส่ฝน
พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตักน้ำเปล่าใส่ลงไปนะคะ ประมาณสามขันนะคะ หรือเอากะให้พอดีกับหน่อไม้ที่เราจะดองนั่นเองนะคะ จากนั้นเราค่อยมาปรุงรสนะคะ ปรุงเครื่อง เครื่องก็จะมี หนึ่ง มีเกลือนะคะ เป็นเกลือมหา เป็นเกลือสมุทรนะคะ ที่ไม่ได้ผ่านการฟอกนะคะ สอง ข้าวสารนะคะ ข้าวสารนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ไม่ใช่ข้าวเจ้านะคะ ก็โรยเกลือลงไปนะคะ โรยเกลือลงไปพอประมาณนะคะ แล้วก็ ใส่ข้าวสารเข้าไปนะคะ เพื่อความนัว ข้าวสารจะช่วยทำให้หน่อไม้เรานัวนะคะ นัวก็คือเข้มข้นนั่นเองนะคะ จากนั้นก็นวดนวดให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำให้เกลือกับข้าวนะเข้าไปผสมกับหน่อไม้ที่เราจะดองนะคะ
มื้อนั้นเห็นเขาอั่น ข้าวไปอั่น ไม่ปลดหนี้นำโชค
หลังจากที่นวดให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาชิมดูรสชาติ ถ้ายังไม่อ่ายังไม่โอเคนะคะ รสชาติยังไม่ได้ก็เพิ่มเกลือลงไปนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่เราต้องการ จากนั้นก็นวดไปอีกรอบนะคะ เพื่อให้เกลือกับ
ใส่กับบ่ผสมเขาในขวดดอก
อ่า กับหน่อไม้นะคะ เข้ากัน แล้วก็ข้าวสารก็เพิ่มเติมไปอีกนะคะ เราปรุงรสเนี่ยค่ะ ปรุงรสตาม
คน
ตามที่เราต้องการ หมายความว่ารสชาติที่เราจะเอานั้นจะเป็นรสชาติของน้ำแกงอ่อมนะคะ อ่อมจะเป็นอ่อมลักษณะอ่อมที่แบบไม่เข้มมาก ไม่จืดมากนะคะ เอารสชาติประมาณนั้นเลย สูตรของคุณแม่ไม่มีตวงนะคะ ไม่มีตวงมาตรฐานว่าหน่อไม้เท่านี้ เกลือเท่านี้ หรือว่าข้าวสารเท่านี้นะคะ จะเป็นการลักษณะของการชิมรสชาติเอาที่ถูกปากแต่
อ่ะมาชิม ดู
แนะนำว่าไม่ให้จางนะคะ ถ้าออกเค็มก็ให้เค็มนิดๆนะคะ ไม่ให้จางเดี๋ยวหน่อไม้จะเสียนะคะ
เดี๋ยวจางไรกับเสียน้ำมันเขาพอแล้วมั้งรอบนี้เข้มไปเอาเข้มไปดีกว่ามัน บริการประมาณซิมเอา จางก็เพิ่มอีก อ่ะมาให้มันจะให้ แล้วก็คันว่าให้ก็จะให้ โอเค ใส่กระป๋องเลยค่ะ เอาใส่ในนี้มันค่อยจัง บ่ปิว อุ้มปีเอา
หลังจากที่เราปรุงหน่อไม้ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว เราก็มาทำการกรอกหน่อไม้ใส่ขวด แนะนำเป็นขวดขนาดเล็กเหมาะแก่การรับประทานต่อหนึ่งครั้งนะคะ เพราะถ้าหากว่าเป็นขวดใหญ่อาจรับประทานไม่หมดทำให้หน่อไม้เสียหรือว่าเก็บไว้ทานครั้งต่อไปไม่อร่อยนั่นเองนะคะ ในการกรอกหน่อไม้เราจะกรอกหน่อไม้ ไม่เต็มไม่ไม่แน่นมากนะคะ เอาพอดีนะคะ แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปด้วยน้ำที่ ในอยู่ในกระมังนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำที่ในในไหนะคะ ต้องเป็นน้ำที่อยู่ในกระมังที่มีส่วนผสมของเกลือแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลักษณะการกรอกตามภาพเลยนะคะ ทุกคนกรอกไปเรื่อยๆนะคะกรอกไปจนหมดกระมังนะคะ เราไปดูกันว่าเราจะได้กี่ขวดนะคะ ทุกคน
จาง จางหู
จางมันบ่แซ่บมันส้มจิกลิกมันจม มันสิส้มจี๊ดเลย คันบ่ใส่ข้าวมันก็สิบ่นัว มันสิเป็นกุกลิก ใส่ ใส่ออกสิหอมเลย คันผู้ลางคนเฮ็ด ลางคนเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ
เสียไปแกง หลัง ที่แรกก็ปั้นแล้วคันล่างมันสิบ่สมเนาะ ไปซื้อเพิ่นดอกว่า ก็ยังเค็มล่างซะแล้วบาดนี้ ล่างมันก็บ่เป็นตะกินบาดนี้มันจืด อืมมันบ่สมไง คันเฮาเฮ็ดพอดีน้ำออมเฮาสิเบิ่งออมออมอ้าย เฮาสิปาด ลงเลยทั้งน้ำทั้งตอนลงเลย มันสิพอดี ปั้นก็บ่ปั้น น้ำมัน
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสูตรหน่อไม้ดองของคุณแม่นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ สูตรของคุณแม่จะเป็นหน่อไม้ที่นุ่มไม่แข็งและสีขาวสะอาดนะคะ อร่อยเก็บไว้ได้นานนะคะ สามารถนำไปทำแล้วก็ไปจำหน่ายได้นะคะ ถ้าขวดเท่านี้ที่บ้านขายขวดละสิบบาทนะคะ แต่ที่อื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ลองดูกันนะคะว่าสูตรนี้ใครไปทำแล้วจะอร่อยหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามานับกันเลยนะคะว่าเราจะได้กี่ขวดในครั้งนี้นะคะทุกคน one two three start
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้าสิบ
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สองสามสี่ห้า
สิบสี่ สิบห้าสิบหกเจ็ด
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้ายี่สิบหก
สิบเจ็ด
เจ็ด นะคะ
ได้ยี่สิบเจ็ดข่วด
เย่เย ได้ยี่สิบเจ็ด ขวดนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภารกิจทำหน่อไม้ดองช่วยคุณแม่ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดขวดนะคะ
หน่อไม้ดอง
ให้สะอาดนะคะ
ยายสมคิดนะคะ
สาดน้ำลงไป สองสาม รอบนะคะ จากนั้นก็นำไปจัดเก็บในบริเวณที่แห้งนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้ยาวๆเป็นปีสองปีเลยนะคะทุกคน สำหรับท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คำนามได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ